พบกับเรื่องเกิดใหม่เป็นเทพแห่งโอสถก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับถ้าทำทุกอย่างแล้วไปรับชมคลิปได้เลยนะครับเมื่อก่อนผมมีน้องสาว
พี่คะยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
ไปโรงเรียนสนุกหรือเปล่า
สนุกค่ะ มาเล่นกับพี่จ๋าล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่ารีบสิเดี๋ยวก็หกล้มหรอก
โตขึ้นพี่จ๋าอยากเป็นอะไรเหรอคะ
นั่นสินะอ่ามัตสึโมโตะคุง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำวิทยาลัยแห่งชาติ สาขาเภสัชกร ยาคุทานิ คันจิ
มีอะไร
ตัวแทนบริษัทเภสัชกรรมมาหารือช่วงการค้นคว้าวิจัยค่ะ
อ๋อถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ยแล้วก็ต้องจองตั๋วเครื่องบินไปงานเภสัชกรรมระดับชาติอีกนะคะ
พรุ่งนี้มีการประชุมความคืบหน้าในรายงานค่ะ มีประชุมตอนบ่าย ประชุมกับหัวหน้าสาขาวิชาค่ะ วันมะรืนมีประชุมออกรายการทีวีและงานมอบรางวัลเยาวชนค่ะ วันต่อมาประชุมหารือเรื่องหลักสูตรกับท่านอธิบดีส่งอีเมลเรื่องทุนวิจัยในส่วนแรกนะคะ ช่วยเซ็นยอมรับด้วยค่ะ
ฮ่าฮ่าเดือนนี้ยังยุ่งเหมือนเคยเลยนะ
อะ อาจารย์คะ งานยุ่งขนาดนี้สุขภาพจะแย่เอานะคะ
ก็นะแต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่นะเพื่อคนไข้ที่สำคัญนี่นะ
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนี่คะ
ฉันไม่ยอมปล่อยให้เวลามันเปล่าประโยชน์หรอกนะแต่ว่าอาจารย์อาคุทานิขอโทษที่รบกวนครับช่วยดูวิทยานิพนธ์ของพวกเราหน่อยครับพวกเราไม่รู้จะทำยังไงต่อแต่พวกเราเอาข้อมูลมาแล้วครับช่วยดูให้หน่อยนะครับอาจารย์อาคุทานิก็ยุ่งเหมือนเคยนะครับไม่ใช่หรอคะ
ยิ่งไปกว่านั้นจะมีงานวิจัยส่วนตัวอีก ไม่รู้ว่าร่างกายอาจารย์ยังทนได้ยังไง อาจารย์อาคุทานิเป็นนักวิจัยอันดับหนึ่งในสาขางานนี้ อายุแค่นี้อาจารย์ก็คิดค้นยาใหม่ๆ มารักษาโรคที่แต่เดิมรักษาไม่ได้ ได้หลายโรคแล้วนะ เพราะแบบนี้อาจารย์เลยเป็นที่รู้จักในวงการเภสัชกรรมใช่ไหมคะ เขาน่ะเป็นสมบัติของมนุษยชาติเลยนะ
ว่าแต่อาจารย์เขามีลูกแล้วเหรอผมเห็นรูปเด็กบนโต๊ะทำงานนะครับอาจารย์ยาคุทานิแต่งงานแล้วเหรอครับ
อ๋อ นั่นมัน นั่นน่ะเป็นน้องสาวของอาจารย์นะคะ น้องสาวอาจารย์เสียชีวิตไปแล้วด้วยภาวะเลือดออกในสมองค่ะ
ป่านนี้แล้วเหรอเนี่ยได้เวลาทดลองของฉันแล้วแย่ละท่าทางโต้รุ่งมาหลายวันจะเริ่มไม่ไหวแล้วแฮะ
พี่จ๋า หนูหายดีใช่ไหม ถ้าหนูกินยาและนอนเยอะๆ หนูจะหายใช่ไหม
เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับเนื้องอกลุกลามเกินไปเกินเยียวยาแล้วเด็กคนนั้นไม่รอดแล้วล่ะยาในยุคนี้รักษาเธอไม่ได้แล้วล่ะเราทำอะไรไม่ได้แล้วยารักษาเธอไม่ได้ทำอะไรไม่ได้งั้นเหรออย่าล้อเล่นนะถ้าตอนนั้นมียาที่รักษาเธอได้แล้วก็ถ้ามันไม่มีแล้วก็ฉันนี่แหละจะสร้างขึ้นมาเองเพื่อคนไข้งั้นเหรอฉันทำเพื่อทั้งหมดเพื่อคนไข้งั้นเหรอไม่ใช่หรอกเพราะยาปริมาณมหาศาลกับอุปกรณ์ทดลองสถานที่และทุนวิจัยต่างๆยาของฉันส่งมาถึงคนไข้นั่นเหรอนี่นานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันไม่ได้คุยกับคนไข้เอาละทดสอบชุดนี้เสร็จแล้วตอนตีสามสี่สิบสองนาทีชุดต่อไปตีสี่สี่สิบสองนาทีอ่ะ กระดาษโน้ตหมดซะแล้ว เขียนไว้ที่นี่ละกัน ตั้งเวลาปลุกไว้อีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ ยังไงก็เถอะ ตอนนี้เราเหนื่อยสุดๆเลยแฮะ ตั้งแต่เริ่มโครงการก็ไม่ได้พักเลย สักวันหนึ่งเราอยากเปิดร้านเภสัชกรรมในเมืองเล็กๆ แต่ถ้าร่างกายเราไม่พักสักหน่อยแล้วก็ แต่ตอนนี้ต้องห่วงเรื่องการวิจัยก่อนนะนะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ยามุทานิซันนี้พยายามเข้านะคะ อาจารย์คะ
ยาคุทานิเคนจิเสียชีวิตเมื่ออายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นอาการทั่วไปในผู้ที่ทำงานหนักติดต่อกัน คิดถึงแต่ผู้ป่วยที่รอรักษา แต่ไม่เคยไปอยู่ข้างๆผู้ป่วยเลย ไม่เคยใส่ใจสุขภาพตัวเอง และแล้วชีวิตในฐานะเภสัชกรรมของฉันก็จบลง มันก็น่าจะจบลงแค่นั้นแต่ว่า เออ
ท่านฟาร์มาเจ้าคะตื่นแล้วเหรอเจ้าคะ
เวอร์วาย
อ่าไม่ได้นะคะท่านฟาร์มาท่านฟาร์มาท่านฟาร์มาโดนฟ้าผ่านะคะจำได้หรือเปล่าเจ้าคะ
ฟ้าผ่าเหรอ ผู้หญิงคนนี้พูดเรื่องอะไร ฉันจำไม่ได้ว่าออกจากห้องวิจัย จะโดนฟ้าผ่าได้ไง เออ งานวิจัยฉันอยู่ระหว่างการทดลองอยู่นี่ ต้องรีบกลับไปมหาลัย อะไรกัน ทำไมมือของเรา
ตายจริงท่านฟาร์มาหรือว่าความจำเสื่อมเหรอเจ้าคะ
เดี๋ยวนะ ที่เรียกว่าฟาร์มานี่
ค่ะเดี๋ยวหยิบกระจกให้นะคะท่านฟาร์มาคือท่านฟาร์มาเดเมเดซิสเจ้าค่ะ
อะไรเนี่ยเด็กเวรนี่ ฉันไม่ใช่คนญี่ปุ่นนี่ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น การวิทดลองล่ะ วิทยาลัยล่ะ เอ๊ะ
มหาวิทยาลัยหมายถึงวิทยาลัยแพทย์แห่งจักรวรรดิใช่ไหมคะ
ไม่จริงนะ ไม่จริง จักรวรรดิเหรอ
ค่ะที่นี่คือจักรวรรดิแซมฟรุสค่ะ
นี่ เดี๋ยวนะ นี่ปีอะไรอะ
ก็เป็นปีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ไงคะหรือว่ายังไม่หายความจำเสื่อมเหรอคะถ้างั้นแล้วก็ให้ฉันแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ
ฝันไม่ใช่เหรอ หรือว่านี่เรื่องจริง
ฉันเป็นเมดส่วนตัวของท่านฟาร์มาชาลอตค่ะหรือจะเรียกว่าลอตเต้เหมือนเดิมได้นะเจ้าคะ
เดี๋ยวสิ ก็หมายความว่าเราตายแล้วงั้นเหรอ ไม่นะ การทดลองฉันยังไม่เสร็จ วิทยานิพนธ์ก็ไม่ได้เขียนทิ้งเอาไว้ ทำไมกัน
ท่านฟาร์มาเจ้าคะ
นี่เราตายเพราะทำงานหนักเกินไป ก็น่าจะใช่แล้วนะ อ่า ไม่เป็นไร ก็แค่ อ่ะ นี่ลอตเต้ ลอตเต้ ฉันขอเปลี่ยนเสื้อได้ไหม ยาบนตัวมันค่อนข้างเหนียวนะ รอยพวกนี้
ท่านฟาร์มาเจ้าคะอะไรอักขระบนตัวท่านมันอักขระของเทพแห่งเภสัชนี่เจ้าคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันเป็นรอยแผลเป็นที่โดนจากฟ้าผ่าต่างหาก เดี๋ยวสิ จะประนมมือทำไม
นี่เป็นเพราะว่าเทพแห่งโอสถท่านปกป้องท่านจากฟ้าผ่าแน่ๆฉันต้องอธิษฐานขอบคุณท่านเทพแห่งโอสถเจ้าค่ะ
เทพแห่งโอสถเป็นศาสนาของคนที่นี่หรือ
ลูกขอขอบคุณที่ท่านประทานพรของพระองค์
ผู้หญิงคนนี้นับถือในเทพแห่งโอสถ จริงๆแล้วมันเป็นแผลที่พบได้ทั่วไปในผู้ป่วยประสบเหตุฟ้าผ่า น่าจะอธิบายให้เธอเข้าใจแต่ก็นะ
ท่านฟาร์มาเจ้าคะ
จะพูดเรื่องแบบนั้นในโลกนี้คงไม่เหมาะเท่าไหร่นะ อ๋อ ไม่มีอะไรนะ ที่นี่ไม่ใช่โลกที่เรารู้จักอีกต่อไปแล้ว
ท่านฟาร์มาเจ้าคะคือว่า ฉันขอทานของว่างของท่านฟาร์มาได้ไหมเจ้าคะ
อ๋อ ได้สิ ตามสบาย ฉันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ ยังไงก็ยังไม่ชินกับการมีเมดรับใช้แฮะ
งั้นเองเหรอคะ ว้าว อร่อยจัง
เธอคนนี้เองก็เป็นเด็กที่สดใสดีนะ
ท่านฟาร์มาเจ้าคะ ดื่มน้ำสักหน่อยได้ไหมคะ ฉันเองก็อยากทานน้ำที่ท่านฟาร์มาสร้างขึ้นมาเหมือนกัน ท่านฟาร์มาสามารถใช้เวทศักดิ์สิทธิ์ได้เหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ น้ำที่ท่านฟาร์มาทำอร่อยมากเลยเจ้าค่ะ
หือ น้ำ แล้วศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์นั่นมันคืออะไร
ถึงกับแก้วร่วงซะทีเดียว นี่ท่านฟาร์มาลืมแม้กระทั่งสายเวทศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอเจ้าคะ
อ่า เดี๋ยวสิ แล้วศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์นี่มันคืออะไร
ไม่จริงนะ มันเป็นพรสวรรค์ของท่านฟาร์มานะเจ้าคะเวทศักดิ์สิทธิ์แสดงถึงว่าท่านฟาร์มาเป็นชนชั้นสูงนะเจ้าคะ ท่านเป็นผู้ใช้สายเวทศักดิ์สิทธิ์สายวารีไงล่ะเจ้าคะ เรื่องนั้นท่านฟาร์มาก็ยังลืมเหรอเจ้าคะ
ถ้าฉันใช้ไม่ได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
มันก็จะเป็นเป็นไปได้ว่าท่านฟาร์มาจะถูกถอดยศออกจากชนชั้นสูงไปเป็นสามัญชนตามปกติเจ้าค่ะ
แบบนั้นไม่เอานะ ฉันจะพยายามนึกให้ออก ให้ฉันอยู่คนเดียวสักพักนะ เอาไงดีเรา เราจะใช้ศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ต้องลองคิดดูดีๆ คนที่ชื่อฟาร์มาก่อนหน้านี้ก็สามารถใช้ศาสตร์เวทศักดิ์สิทธิ์ได้สินะ งั้นเราที่ในร่างก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน น้ำเหรอ น้ำ น้ำ เรารู้เรื่องโมเลกุลของน้ำ ทั้งโครงสร้างและองค์ประกอบของมัน แต่จะช่วยอะไรได้ไหม อย่างที่ลอตเต้พูดไว้ เราสามารถสร้างน้ำได้แต่ทำยังไง
อย่างแรกต้องนึกถึงรูปแบบของน้ำให้ออกนะเจ้าคะ
รูปของน้ำหมายถึงโครงสร้างหรือเปล่า น้ำก็คือ เอช ทู โอ อะตอมไฮโดรเจนสองอะตอมกับอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอม ฉันต้องจินตนาการโครงโมเลกุลของน้ำในหัวหรือไง น้ำ น้ำ น้ำเอ๋ยจงออกมา บ้าจริงๆ หรือว่าเราจะทำไม่ได้จริงๆ ยังหรอก ยังยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ชีวิตเราขึ้นอยู่กับมัน อีกครั้งหนึ่งนะ น้ำ น้ำ น้ำเอ๋ยจงออกมา อะไรเนี่ย ว้าย นี่มันน้ำ น้ำจริงๆด้วย นี่มัน นี่มันออกมาจากร่างกายเรา ไม่สิ มันแตกต่างออกไป อ่า หยุดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวสิ จะหยุดมันยังไงเนี่ย อ่า ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ต้องเอาไปทิ้งก่อนที่มันจะท่วมห้อง ใช่แล้ว ต้องกำจัดภาพน้ำในหัว หยุดสักที
ท่านฟาร์มาเจ้าคะ
ลอตเต้
จำได้แล้วสินะเจ้าคะ
โทษทีนะ โดนน้ำหรือเปล่า
เต็มเต็มเลยเจ้าค่ะ น้ำที่ท่านฟาร์มาสร้างขึ้นมา ทั้งเย็นทั้งสดชื่นเลยเจ้าค่ะ แถมช่วยฉันรดน้ำสมุนไพรได้ด้วยเจ้าค่ะ
ตกใจหมดเลย แค่นึกภาพน้ำ และพูดจะออกมา มันก็ออกมาสินะ นี่มันยังไงกันแน่ อะไรเนี่ย ลายมือเรานี่ อ๋อ ตอนนั้นเราเขียนเอาไว้นี่ จำได้ว่าเขียนไว้ข้างขวานี่ แถมอักษรยังกลับด้านอีก อ่ะ อ่า นั่นสินะ การทดลอง การค้นคว้าของฉัน ตอนนี้ฉันน่ะเป็นชาวโลกที่นี่นะ ในโลกอื่นที่ฉันไม่รู้จัก
ท่านฟาร์มาเจ้าคะ อยู่นิ่งๆก่อนสิเจ้าคะ
ฉันใส่เสื้อผ้าเองได้
ไม่ค่ะ นี่เป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
ให้ฉันช่วยเก็บที่นอนไหม
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของดิฉันนี่เจ้าค่ะ
มานึกดูแล้วพ่อของฉันทำงานอะไรนะ ยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เล่าให้ฟังทั้งหมดได้ไหม ลอตเต้
ได้เจ้าค่ะ ตระกูลเดมิซิสเป็นตระกูลแพทย์หลวงของจักรวรรดิเจ้าค่ะ โดยมีท่านพ่อของท่านฟาท่านบรูโน่เดอเดมิซิสเป็นหัวหน้าตระกูล ท่านบรูโน่เป็นผู้ใช้สายเวทศักดิ์สิทธิ์สายวารี มีตำแหน่งเป็นอาร์ตดุกเจ้าค่ะ
อาร์ตดุกงั้นเหรอ
เป็นตำแหน่งให้แก่ผู้มีทักษะพิเศษที่มีตำแหน่งสูงกว่าเจ้าชายอีกนะคะ ท่านบรูโน่รับตำแหน่งประธานประจำวิทยาลัยแห่งจักรวรรดิด้วยเจ้าค่ะ
ครอบครัวใหญ่น่าดูเลยนะเนี่ย โอ้โห เพราะเป็นตระกูลหมอเลยตั้งชื่อว่าฟาร์มาใช่ไหม เป็นชื่อที่แปลกดีนะ
และก็ท่านพี่กับท่านฟาร์มาชื่อท่านเพอรี่นะเจ้าค่ะ
มีชื่อพิลึกกว่าเราอีก ตั้งชื่อพี่น้องแบบนี้รึ
ท่านเพอรี่ภูมิใจมากเลยเจ้าค่ะ ท่านพ่อของท่านฟาร์มาคาดหวังในตัวท่านมากๆเลยเจ้าค่ะ ว่าท่านฟาร์มาจะเป็นแพทย์หลวงเหมือนกับท่านเจ้าค่ะ
ขนาดนั้นเลย เกิดในตระกูลแพทย์แถมยังมีศาสตร์เวชศักดิ์สิทธิ์อีก ข้อมูลด้านวิทยาการทางการแพทย์และเศรษฐกิจของโลกเดิม อาจจะเอามาใช้กับโลกนี้ได้ก็ได้ รีบทำตัวให้ชินดีกว่าแฮะ
แล้วก็ท่านบรูโน่จะกลับมาคืนพรุ่งนี้นี่ ท่านฟาร์มาจะต้องเข้าร่วมรับประทานอาหารด้วยเจ้าค่ะ
อ๋อ ลอตเต้
นี่ท่านฟาร์มาเจ้าคะ ท่านฟาร์มายังจำเรื่องวิชาการแพทย์ที่เรียนมาไม่ได้สินะเจ้าคะ
เอ๋ วิชาการแพทย์ของโลกใบนี้ ขอขอบคุณผู้แปลที่แปลมังงะสนุกๆให้เราอ่าน ใครอยากอ่านก่อนใครไปติดตามที่เพจนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ชอบตรงไหนบอกผมด้วย ไม่ชอบตรงไหนบอกผมด้วย ผมจะได้ปรับปรุงนะครับ ขอบคุณครับ